การประชุมสัมมนาเชิงปฏิบัติการและขับเคลื่อนโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขของคณะสงฆ์จังหวัดสุโขทัยที่จัดขึ้นเมื่อวันศุกร์ที่ สิบห้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ พุทธมณฑลจังหวัดสุโขทัย การจัดงานครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อขับเคลื่อนโครงการวัดประชารัฐสร้างสุข หรือวัดห้าสอให้ครอบคลุมทั่วทั้งจังหวัด โดยได้รับเกียรติจากพระเทพวชิระเวที เจ้าคณะจังหวัดสุโขทัย เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ และนายธีรยุทธ์ สำราญทรัพย์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย เป็นประธานฝ่ายฆราวาส
โครงการวัดประชารัฐสร้างสุขเป็นโครงการที่ส่งเสริมให้วัดเป็นศูนย์กลางในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของชุมชน โดยมีวัตถุประสงค์หลักเพื่อเป็นการส่งเสริมความสะอาด ความเป็นระเบียบเรียบร้อย การสร้างความสามัคคีในชุมชน และการนำหลักธรรมคำสอนในทางพระพุทธศาสนา มาประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิต ได้ให้พระสงฆ์ได้ดำเนินงานการพัฒนาวัดตามระบบห้าสอคือสะสาง สะดวก สะอาด สร้างมาตรฐาน สร้างวินัย นำมาใช้ให้เกิดประโยชน์กับวัดอย่างจริงจัง
โครงการวัดประชารัฐสร้างสุขเนี่ย เอามาจากจุดไหนบ้างล่ะ เราก็จะเห็นว่า อุทยานการศึกษา เออ วัดพัฒนาตัวอย่าง วัดพัฒนาตัวอย่างที่มีผลงานดีเด่นใช่ไหม เหล่านี้จะต้องมีอะไรห้าสอ ฉะนั้นองค์การวัดประชารัฐเนี่ย เน้นที่ห้าสอ และก็เน้นคณะกรรมการที่เป็นหน่วยงานของภาครัฐเนี่ย เออใช่ไหมช่วยกันมารักวัดพัฒนาวัดนั่นเอง ผมยังมีความภาคภูมิใจเลยตอนที่เริ่มโครงการวัดประชารัฐเนี่ย โอ้เทศบาลนายกเทศบาลนายกอบตนี่เข้ามาแต่ละวัดละวัดใช่ไหม ถ้าทำได้เนี่ยวัด ก็จะถูกการพัฒนากับจาก ชาวบ้านจากหน่วยงานจาก ผู้นำท้องที่ท้องถิ่นของวัดของท่านนั่นแหละ อืม มันก็จะทำให้เจ้าวาด ได้ ผู้ช่วยงานนั่นเอง ใช่ไหมโดยกำหนดตามรูปแบบห้าสอเนี่ย คือวัดสะอาด พอวัดสะอาดแล้วต้องไม่ต้องอะไรทั้งนี้ มันก็ทำให้เราไม่ต้องไปเหนื่อยละญาติโยมก็อยากจะเข้าวัดเพราะวัดสะอาดตรงนั้น
นอกจากนี้ยังได้รับความเมตตาจากพระธรรมรัตนาภรณ์ ประธานกรรมการบริหารกลางขับเคลื่อนโครงการจากส่วนกลาง และพระปลัดพิพัฒน์พงศ์ พัทธวังโส จากวัดโพธิญาณ มาร่วมบรรยายและแบ่งปันประสบการณ์การดำเนินงานโครงการวัดต้นแบบ เพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาวัดต่างๆ ให้เป็นศูนย์กลางการพัฒนาชุมชน
การวัด การพระศาสนา และการคณะสงฆ์ นะท่านจำได้ไหมครับนะการวัด การพระศาสนาและการคณะสงฆ์ การวัดก็คือการดูแลรักษาวัดเป็นหน้าที่ของสมภารเจ้าวัด นะดูแลรักษาวัดนอกจากดูแลรักษาวัดแล้ว ท่านจะต้องดูแลบุคคลที่มีที่อยู่ในวัด ให้ประพฤติปฏิบัติตามพระธรรมวินัย ทีนี้สังคมที่อยู่รอบวัดเนี่ยมาช่วยดูแลวัดทำความสะอาดวัด ว่าเป็นอย่างที่ผมพูดไหม ถ้ามันเป็นเราจะแก้ไขยังไง เราจะดำเนินการอย่างไรเริ่มต้นสิ่งที่เรามีนี่แหละเราไม่ต้องอะไรเนี่ยอย่างนี้ที่ผมบอกว่าอย่างเนี้ย มีอยู่แล้วนะพุทธมณฑลของจังหวัดนี่มันมีอยู่แล้ว แต่บอกโอ้โหมันรกเหลือเกินหญ้ามันเยอะ เราจะทำยังไงเจ้าหน้าจังหวัดบอกกับผู้ว่า ผู้ว่าก็จะต้องไปสารที่เทศบาลไปถึงอบจอบจก็ต้องมาในฐานะท้องถิ่น นะท้องถิ่น ใช่ไหมท่านผู้ว่าใช่ไหม
โครงการนี้เรามุ่งมองไปที่การพัฒนาวัด เราเรียกว่าพัฒนาด้านกายภาพนะครับ วัดเราเนี่ยมีทุนเดิมดีอยู่แล้ว มีอุโบสถศาลาอะไรต่างๆดีอยู่แล้ว ในพื้นที่จังหวัดสุโขทัยเกิดอุทกภัยเมื่อไม่นานมานี้ ก็มีคณะสงฆ์เข้าไปช่วยกันมอบถุงยังชีพช่วยเหลือ สิ่งเหล่านี้ก็ถือได้ว่าเป็นการพัฒนาพื้นที่ทางสังคมที่วัดเริ่มต้นเดินเข้าหาชุมชน ไปช่วยเหลือชุมชนต่างๆ ตัวนี้เป็นต้น
เมื่อวัดและชุมชนเข้มแข็ง ก็กลายเป็นรากฐานที่มั่นคงของสังคมไทย นี่คือจุดเริ่มต้นที่สำคัญในการสร้างความสุขอย่างยั่งยืนจากภายใน โครงการวัดประชารัฐสร้างสุขที่จังหวัดสุโขทัยจะสำเร็จไม่ได้ถ้าขาดความร่วมมือร่วมใจจากทุกภาคส่วน ขอขอบคุณทุกท่านที่มีส่วนร่วมในโครงการนี้ค่ะ